<laughs> วิธีต่อปีกไก่ครับ เลือกข้างก่อน เลือกข้างให้ตรงกันก่อน เออ สีขาวเหมือนกัน สีขาวคือกัน
บ่มี
เข้าท่าไว้
เอาเลยรถ นั่นแหละ พอได้อยู่ดอก มีอันนั้นแหละดีที่สุดแล้ว
บ้านนี้
เออ พอจะได้ บ่แม่น พอได้ เอารถ เอารถ มันบ่มีอะ บ่มีอันดีเกินนี้
ทรงคือกันเนาะ เห็นได้บ่นี่ ตัด ตัด เอาคัตเตอร์ตัด
เอาหล่อมาเกี่ยวได้ คุณ
ตัดแบบนี้ ขูดก่อน ไอ้ปีกเก่ามันเห็นบ่นี่ ปีกเก่ามัน อันนี้ปีกใหม่ครับ สิต่อกัน
6 โมงจะได้ไป
อุปกรณ์ก็มีคัตเตอร์กับกาวร้อน
ก็กาวร้อน
กาวร้อนนี่เลย ไอ้นั่นที่น่า เขาเอิ้นหยังก็ไอ้ปืนยิงอะนะ สำหรับไอ้ใส่ปืนยิงครับ ไอ้ตัวซิลิโคนนี่ นี่ในวิธีต่อ เบิ่งเอาครับ แล้วก็เอาไปทา ทา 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 ปีกเก่ามัน
มันยังดอกอยู่ดม เดี๋ยวผมสิเริ่มรอแล้วนะ ว่าที่นี่สิเต็มน่วมนะ อาทิตย์หน้าสิไปนะ
ทาปีกเก่าแล้ว เอาไปใส่ไหนมัน
เห็นมา
โอ้ ไปซ้อนกัน ซ้อนกัน
สงสัยมันต้องหาทางหาปลาขาวกูป่ะ ว่างบ้าน
ซ้อนกันแบบนี้ครับ เนี่ย ปีกมันก็สวยคือกัน
มันต้องหากูสองเทีย
วิธีต่อปีกไก่ตีครับ เบิ่งไว้ครับ สำหรับเซียนไก่ทั้งหลาย หรือว่ามืออาชีพ เลียนแบบอะไรครับ บ่สงวนลิขสิทธิ์ ปีกมันสิสวยเวลามันพื้เนาะ ก็พึบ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  เอาโชว์ดิบัวขาว ไอ้บัวขาวครับ อันนี้ฉายาเขาบัวขาว แบบก้านคอ หลับสนิท <laughs> ไอ้บัวขาว โชว์หน่อย อื้อหือ